พาตัดผักบุ้งค่ะบ่ใหญ่จักเทื่อ นี่ค่ะ บ่ได้ปลูกหลายค่ะ เพราะว่า อันเพิ่นบ่ขึ้นลองหว่านเบิ่งแล้วเพิ่นก็บ่ขึ้นเพิ่นก็ บ่ใหญ่จักเทื่อ ก็เลย ได้ปลูกแค่นี้พอได้ใส่ต้มมาม่าค่ะ เดี๋ยวสิเอาน้อยในเพิ่น อ่ะลองเบิ่งสิเอาในเพิ่นมาปลูกอีกอยู่ เนี่ยค่ะถั่วก็กำลัง งามเดี๋ยวสิได้อัน หาไม้มา เฮ็ดให้เพิ่นนั่น นะคะ กำลังออกดอก อุ้ยเบิ่งแตงเฮาค่ะพี่น้องจ๋า แตงกำลังเยอะเลย เดี๋ยวสิเฮ็ดข้างให้เพิ่นก่อน นะคะ ดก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  โอ้ยนี่ตัดแตงค่ะตัดแตง ลูกใหญ่มาก โอ้โหแม่เจ้า สดมากสดมาก นะคะ เบิ่งหน่วยนี่ หน่วยนี้กะหน่วยนี้กะบ่ทันได้ใหญ่คักค่ะ ทำนี่ ค่ะ เออ เพราะว่าเพิ่นจะหน่วยบ่งามค่ะพี่น้องค่ะ ต่อแต่งรู้สึกว่าดกอยู่ค่ะ เดี๋ยว จะเฮ็ดข้างให้เพิ่น อ่าอันนี้ก็จะเฮ็ด เนี่ยค่ะ บวบเฮา บวบเหลืองค่ะบวบเหลือง อุ๊บอุ๊บอุ๊บ เนี่ย มื้อนี้เฮาก็เข้าสวน ได้เก็บผักบุ้ง อู้แต่งหน่วยนี่พุ่นน่ะพี่น้องค่ะหนักขนาดเลย ค่ะ อุ้ย อีหยังนี่ เอาเอาเอานะคะ ดี เก็บผักอีตู เก็บผักโหระพา โหระพาไทยค่ะนี่หอมหอมหอมต่างกันค่ะ คุณนะ หอมค่ะพี่น้องจ้า ใส่ก๋วยเตี๋ยวคือสิแซ่บ อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แต่ออกมาแล้ว เอ้ย อุ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ อัน หลายอีหลีค่ะ เนี่ย หลายคักอ้าวมะเขือเทศ มึงเนี่ยต้นจนล่มล่ะนักหลาย มะเขือเทศได้กินเยอะค่ะมะเขือเทศ อันนี้ก็ผักหมค่ะพี่น้อง ผักหมหมหมจ้า อยู่ตรงนี้บื้ยเบิ่งพี่น้องค่ะ เบิ่งนั่งขึ้น หลายอีหลีค่ะน่ะ เฮ้ย นี่ละผักถึงตาย ก็ย้อนจังซี่แล้ว พุ่นน่ะ เฮ้ย นะคะ เอ่อ มะเขือเทศก็กำลังขึ้น ผักหมแก่ผักหม อุ้ยพี่นะพี่น้องคะ เบิ่งบังอาจขนาดใด อุ้ย เนี่ยค่ะ บนธรรมดาเด้พี่น้อง แห้งฝนตกแห้งหลาย เบิ่ง เบิ่งขึ้นมา น่ะ พุ่นน่ะขึ้นมาเกาะบัก เฮ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บ่อึด แห้งฝนตกแห้งหลายค่ะ ค่ะ ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย น่ะ มึงหลาย โอ้ปีนี้แอปเปิลดกขนาดค่ะ มึงแน่ แต่เพิ่นลูกน้อยค่ะ ดกคักดกแน่ นึกว่าจะตายแล้วยังบ่ตาย อืม นี่แหละค่ะก็สิได้กินอีกอยู่ละปีนี้ ถึงหน่วยเพิ่นบ่ใหญ่แต่ว่า แซ่บค่ะ นะคะก็สิมี งาอหย่างงามีจะมีงาที่เพิ่น อ่าต้องตัดออกนะคะ เนี่ยทุกปีก็จะบ่มีเด้อค่ะอยู่น้ำยังสีสิบ่มี ปีนี้ขึ้นหลายขนาดเลย คุณน่ะย่อยยับยางอยู่พี่น้อง จนกิ่งสิหักแล้ว โอ้ย เบิ่งเนี่ยออกลูกน้อยออกหน่อน้อยละให้ ออกหน่วยน้อยละให้ ค่ะ ยังชมสวนบางเทื่อเฮ็ดเพิ่นก็ออกน้ำมันนี่ล่ะค่ะ พุ่มนี่ก็จะได้ตัดออกอยู่ดอกเมืองทานี่ เนี่ยค่ะคือสวนน้อยๆยามมื้อแลงเลิกมามีเวลาก็อยากมา แต่บ่เข้าใจว่าเป็นหยัง อ่ามันฝรั่ง กระถางนี่คือจังล่มคือจังตาย มันสลัด บ่ได้ถูกแดดหลายค่ะบ่งามเลย ค่ะ ค่ะ ปีนี้มะเขือเทศหลายต้นก็ได้กินอยู่ค่ะ บ่ได้ปลูกอิหยังหลาย นี่ค่ะ โอเค ก็ได้เก็บผักอยู่ในสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ ได้บักแตงหน่วยหนึ่งก็ดีใจแล้วค่ะของเพิ่นได้สี่ห้าหน่วย อันนี้บักถั่วกำลังงามจ้ะ อ่า เดี๋ยวสิได้ อ่า เอาต้นบักฟัก ขุดต้น ฟักทองให้ หมู่เพิ่นไปปลูก นะคะ อันนี้หอมป้อมเฮาค่ะที่แช่ไว้แช่น้ำไว้ แล้วก็เอามาหว่านเผอิญกำลังใหญ่ กูเทื่อปลูกก็บ่ได้กินค่ะอันนี้ก็กระแด้งเนี่ยเห็นบ่ อันนี้ขึ้นชายตั้งชายนี่ก็กระแด้งบ่งามเลย ไม่สวยเลยค่ะ อ้าวลืมไปว่าอยู่นี่ก็มีผักบุ้ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ มึงเนี่ย บ่งามกับบ่งามอีหลีเด้ค่ะบักผักบุ้งแหม เดี๋ยวสิได้เอาไปหว่านใน พอได้ใส่ต้มมาม่า